จะเล่นยังไงทุกคนตานี้นะครับ ตานี้ murad เจอ omen เจอลูเมีย เจอเทน แล้วก็ป่าที่เป็นนาคอสที่ค่อนข้างที่จะจับเงา murad ได้ค่อนข้างดีกับ rank Supreme เจ็ดสิบ ดาวกดประกาศคนดูนะครับ กับตัวแพ้ทางแบบนี้ ไปรอดูกันในตัวเกมครับ Let's go ผม MYRMIE ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นคุ้ม สาม ต่อหนึ่ง
ต่อ
ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และ สาม นำ Code ส่วนลดใน description ของคลิปไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay แล้วไปลุยกันต่อวัยรุ่นย่ำกระหม่อม Let's go
何か音がしないか？
แนวทางการแนวทางการชนเลนกับ omen ใน rank Supreme เจ็ดสิบ ดาวกดกับคนดูทางบ้าน Let's go เข้า creep สองตัวแรกให้ได้ก่อนครับ ตีก่อน สองทีแบบนี้ให้ damage ที่เราตี creep อ่ะ มันโดน creep สองตัวนะครับอ่าแต่ว่า omen เขาไม่ trade ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรื่องของเขาเราก็เอามังกรเล็กต่อ มันมีหลายกรณีนะทุกคน การเล่น offlane นะครับ เรารีบใส่ damage ไปให้สุดก่อน เอ้ย omen จะมา trade แรกนะ เรารีบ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 ตีรีบตี skill หนึ่งสองที
呼吸一の型。
สวนสวน อันนี้เขากดสองนะเขากดสองอยู่เขากดสองเขากดสองเราก็ dash เราก็ dash มาตี เราก็ dash มาตีเขาจะ flicker มาเราก็ flick หลบแล้วเราก็กลับมาให้เขาโดนป้อมตีแล้วเราก็รอจังหวะเดี๋ยวเชือดนิ่มๆครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับผมเดี๋ยวเราเชือดนิ่มๆเข้าใจปะเราเราเล่นอ่ะ
雷の呼吸。
มันไม่มีอะไรยากครับ การที่เราเล่น offlane มาขนาดนี้คือ ไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเชือดนะครับ แล้วก็ถ้าจะเอาเดือดกว่านั้น
雷の
ถ้าจะเอาเดือดกว่านั้น ขโมยเลือดหลังป้อมนะครับ อันนี้คือแบบเดือดจัด อันนี้คือแบบเดือดจัดเลย เราขโมยเลือดเขานี่ครับนี่คือแบบหยามเลยให้เขาหัวร้อนตอนนี้เขาเสียความมั่นใจละโดน murad กด ตอนนี้เพื่อเขาเสียความมั่นใจจัดนะครับ เราก็รีบเคลียร์รีบไปเติมมังกรใหญ่นะครับ เราจะพยายามดึงเขาออกมานะเขาจะได้โดนคีร่าเหยียบนะครับ อ่าอ่ะอย่างเงี้ยคือ omen โดนละไม่มีไม่มีละไอ้เอ้าเหยียบไม่โดน คนเราพลาดกันได้ครับผมไม่เป็นไรครับคนเราพลาดกันได้ครับ อันนี้เรื่องปกตินะครับ โอ้โห น่ากลัวน่ากลัวหนูกลัว ถ้าเราเจอตัวแพ้ทางพุ่งตีพุ่งตีนะครับ อย่าอย่าเล่นเยอะนะครับ เจอเทนอย่างเงี้ยพุ่งตีพอ จะสับได้ก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าปิดสกอร์แน่นอนนะครับนอกนั้นเอ้ยเดี๋ยวเราเราเล็งนาคอสดีกว่าโอ้นาคอสมันเก็บหลังป้อมแล้วอะ ห้ามสับนะครับ ห้ามสับเด็ดขาดผมย้ำเลย เราไม่รู้ด้วยว่าเขามีอะไรหรือเปล่ามี flick มีอะไรไหมเข้ามาหานาคอสก่อนอุ้ย
一の型。
อุ้ยแล้วนาคอสเอาสูตรมาดิ เล็งนาคอสนะครับ
雷の呼吸。
เราเล็งตัวที่เจ็บที่สุดนะครับเวลา fight อย่า fight มั่วนะครับเราอย่ามั่วเราเล็งตัวไหนเอาตัวนั้น เพราะว่าคิดก่อนเล่น นะครับคิดก่อนเล่นนะตอนนี้ก็คือชนะเลน Omen ละมือไม่มีอะไรยากครับ กดติดตามไว้ฝากไว้ด้วยนะครับเล่นให้ดูสดแบบนี้ปีนี้ผมเอาจริง คนดูต้อง supreme ปีนี้เป้าหมายของผม อย่าสับนะครับเขาเขาโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยช็อตนี้โอ้โหนัวจัด นี่ตอนนี้คือเขาเขาหงุดหงิดแล้วอันนี้คือ Omen นี่คือจ้องจะเอาเราคืนแล้วตอนนี้คือเขาแบบออกลูกหงุดหงิดนะ แต่ว่าผมน่าจะมี stat แล้วได้ buff ฟ้ามาก็คือไหลเลย murad snowball จัดตอนนี้ เอาตัวเดียวกับเพื่อนนะครับ พยายามเน้นเน้นตัวเดียวกับเพื่อนอ่ะผมสับให้ก่อนนะ ช่วยกัน เกี่ยวให้ โอเคพอแล้วพอแล้วเฮ้ยฟิกจับเห็นไหม Omen หัวร้อนแล้วเห็นไหมหัวร้อนจัดเลย เดี๋ยวฟิกจับเดี๋ยวฟิกอะไรเรื่อยๆมั่วจริง Omen ตอนเนี้ยร้อนละ เราก็เรื่อยๆดึงจังหวะเอาดึงจังหวะเรื่อยๆแล้วก็มาเก็บ stat ตรงนี้ ขาด stat หนึ่งกลับเลยดีกว่า เพื่อนก็จำไว้นะครับลองลองจำไว้ได้คือมันมันมีได้เปรียบเสียเปรียบเราก็ชนะได้เราก็มีแพ้แต่ถ้าเกิดผมแพ้เลนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาบอก
何か音がしないか？
ว่าผมทำไงว่าเราแพ้เลนอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วครับเราไม่มีทางชนะไปตลอดเราต้องเจอคนที่เขาแบบเก่งกว่าบ้างหรือว่า มันก็ต้องมีบางครั้งที่เราพลาดบ้างนะครับรอดูไปเรื่อยๆนะครับรอดูผมทั้งไลฟ์เนี่ย
女の子が泣いてる。
ว่าผมจะเล่นดีกี่เกมเล่นพลาดกี่เกม แต่ตอนนี้ขอมาขโมยคลิปกลางก่อนนะครับฟ้ามันไม่เกิดนะ อุ้ยไม่ทันโอ้นั่นเมื่อกี้ฉกได้สวยเลย ตอนนี้ cooldown เราไม่ถึงแล้วเพราะว่าเรา ยังไม่ได้ spear นะเราได้ spear ก่อนก็จะเสก stat ได้ละ
雷の呼吸、一の型、禰豆子ちゃんは
อ่านี่คือวิธีการหลบ Omen นะอันนี้คือวิธีการหลบ Omen เวลาแบบ เรารู้ตัวว่าเราสับต่อหน้าเขาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราแบบอุ้ย สวยเลยเบสเอ้ยมาหน่อยเพื่อน
一の型。
อ้าวเสียแข็งแล้วด้วย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ต่อได้นะหานาคอสให้เจอโอ้ยนาคอสโผล่กลางคีราคีราไปจับนาคอสหน่อยผมรีแล้ว ดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาสวัสดีครับคือเวลาจะหลบ ทันแหละผมเชื่อว่าถ้าคนดูดูน่าจะทันแหละเวลาเล่น murad แล้วแบบ เราตัดสินใจสับไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันจะรอคิกซี่รอยกหรือว่าใครก็ตามที่มันมีตัวแก้เรามันรอขัดเราอยู่ให้เรากด flicker หนีไปทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วเรามันก็จะหลุดหลุดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ผมไปถามนักแข่งมานะครับสูตรนี้ตอนแรกผมก็ยังไม่รู้ ผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นแหละครับซีซั่นก่อน ก็เอามาแบ่งปันกันคลิปนี้ อยากได้ฮายาถ้าผมแดดหนึ่งโดนได้เลย ได้แล้ว อืมกดคงกดแข็งสวย นาคอสหายนะครับแต่เรามีแข็งอยู่ เขาอาจจะมาเอาเรานะเราถือ stat รอ ถือ stat รอไว้อะไรจะเกิดไม่รู้ถือ stat รอ กดสองหลบแล้ว dash ไปข้างหน้าตีหนึ่งทีไม่ตายเหรอเวอร์จัด ต้องกดแข็งนะรับ damage ไม่ไหวนะครับ
雷の呼吸一の型。
เฮ้ย murad ไม่เอ้ยนาคอสไม่ไม่ล้มเลยวะเวอร์จัด
雷の呼吸
murad เป็นตัวที่เหลี่ยมเยอะนะผมถึงบอกคนดูตลอดว่า murad มันสามารถ ใช้แบก rank ได้หรือว่าอะไรเงี้ยคือถ้า rank ไม่สูงมากเขาจับเราไม่ได้นะเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเราเจอคนที่แบบ rank สูงสูงมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขารู้ทันเราอ่ะ แบบเขารู้ทันเราหมดอย่างเงี้ยมันจะเล่นยากครับตัวแก้ถึงจะมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดหยิบตัวแก้มาแต่จับเราไม่ได้อย่างเงี้ยเรารู้ทันเงี้ยมันก็แก้ยากนะครับผมพูดเลย murad อ่ะ เนี่ยตัวแก้ผมทั้งทีมเลยนะ omen เทนลูเมียนาคอสเนี่ยแบบมีฮายาตัวเดียวที่ผมชนะ นอกนั้นแบบเล่นยากจริง เอาได้นะนาคอสมัน dash สองทีแล้ว
雷の呼吸一の禰豆子ちゃんは俺が守る。
แล้วก็มาทำเลน แต่ก็ยังคงประมาท omen ไม่ได้นะครับแต่ก็เงินนำเยอะแล้ว
雷の呼吸一大事だ。女の子が泣いてる。
โอมิอาร์มเสร็จแล้วก็ไปดาบแดงเลยนะครับตอนนี้จริงๆเราเล่นดาบถึกก็ได้นะ ดาบถึกอะเผื่อโดน omen ขังอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้ครับดาบถึกถ้าเอาชัวร์ๆก็ ดาบถึกได้ เผื่อโดนขังแบบไม่ตั้งใจ แล้วกดดาบถึก trade กับ omen ในวงน่าจะพอไหวนะ เขาน่าจะแค้นเรามากๆเลยนะ omen อะตอนเนี้ยแต่เราอย่าให้เขาได้ใจนะครับ ถ้าเขาได้ละคืนตัวหนึ่งอะผมเชื่อว่าเขาเครื่องติดแน่นอน รอมีหน้าเขาเห็นผมแต่เขาไม่เห็นมีหน้า รอดูว่านาเขาจะหนีไปทางไหนแล้วค่อยตามนะ บางคนจะรีบ skill ไงบางคนแบบจะรีบ skill ออกไปเลยก็แบบไม่ต้องรีบนะครับรอรอได้ว่ามันจะวิ่งวิ่งไปทางไหนค่อย dash ตามนะ ระยะมันไกลอยู่แล้ว พี่เบสเปลี่ยนไปอ่าตาปีนี้บอกกับคนดูแล้วว่าจะเอาทุกทุกอย่างความสามารถที่มีมาช่วยคนดูนะให้ขึ้น Supreme ปีนี้นะเป้าหมายของผมปีที่แล้วเป็นไงไม่รู้ ปีนี้ขอมาแบบมาแบบสายเพื่อคนดูบ้างปีที่แล้วแบบเล่นเยอะอะเล่นไปมั่วหมดเล่นนู่นเล่นนี่ไป แบบแค่อยากให้คนดูรู้ว่าแบบว่า Supreme มันไม่ได้ยากนะครับอันนี้ต้องพูดเยอะนิดนึงเผื่อได้คลิปอ่ะ พูดเยอะหน่อยอ่ะเผื่อได้คลิปเผื่อได้คลิปก็เลยพูดเยอะนิดนึงนะอย่าเพิ่งรำคาญกัน ช่วงต้นแหละเดี๋ยวประมาณสามเข้าเกมสี่เกมห้าก็เริ่มหมดแรงละนั่งเล่นเงียบๆละ โอ้โหเบส โอ้เราเสียมีหน้าว่ะ ไม่เป็นไรทำดีแล้วเพื่อนรับรับเยอะมากครับรับเยอะมากมีหน้ารับเยอะมาก เดี๋ยวผมได้ดาบถึกก็น่าจะ น่าจะไหวนะถ้าเทรดหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีบัฟฟ้าเพื่อนบนแค่สองคนนะสองห้าแล้วนะตรงนั้นนะแต่ป่าเราเล่นดีด้วยตอนนี้ ทีมเราเล่นดีหมดนะยังไม่มีใครโดนอะไรแปลกๆเลย ผมยังไม่เห็นว่าใครไปหลุดเดี่ยวอะไรเลยมีหน้าก็สกอร์ไม่มีหน้าเขาอาจจะสกอร์แบบไม่ได้แบบสวยนะแต่ผมไม่ได้มองเขาเล่นแย่เลยนะดูสกอร์เขาแบบ เขาล้มไปสามตัวแล้วตาเนี้ยมีหน้านะแต่ผมไม่ได้มองเขาเล่นไม่ดีเลยคือแบบสำหรับผมผมบอกว่าเขาเล่นดีมากแล้ว ส่วนใหญ่พวกมันจะชอบมองกันที่สกอร์นะ หลายๆช็อตมีหน้าแม่งแบบยอมอ่ะยอมแลกอ่ะ ดีอยู่ตอนนี้เล่นดี โอ้ยดักเงาผม น่าจะได้ใช้ดาบใหม่ละ อ่ารู้ทันรู้ทัน รู้เขารู้เราไปแล้วจ้าอยู่กับผมสี่นะ ฮายาลำแล้วเมื่อกี้ เหมือนจะจ่ายฟิกด้วยมั้งไม่รู้ฟิกใครอ่ะฟิกฮายาหรือฟิก omen อะ omen ยังไม่จับ ต่อไปเป็นดาบแดงนะเอาไว้ปิดสกอร์พวกตัวบางๆ
雷の呼吸一の一大事だ。女の子が泣いてる。雷の呼吸一の型
อย่าเข้าไปสับพุ่มนะครับมี omen โอเคเขาเทขวาหมด อย่างนี้เราส่งบนยาวได้นะ เราส่งบนยาวได้เลยทีนี้มันก็อยู่ที่แบบการขึ้นบ้านและเราว่าเราจะขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยแอบขึ้นจังหวะไหนตุ๋ยได้ไหมอะไรเงี้ย อันนี้เราเราสับโอ้ย omen หัวร้อนเห็นไหม omen หัวร้อนจริง จะจับผมอย่างเดียวเลยตอนนี้ผมยังไม่โดน omen จับสักครั้งเลยนะ เนี่ยตัวแก้เราถ้าเรารู้ทันมันอ่ะ มันก็แก้เรายากนะ ผมพยายามหาจังหวะที่แบบจะเข้าไปหล่อยป้อมอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วก็สับได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันฟิกจับแล้วไง omen เมื่อกี้มันฟิกจับเราแล้ว ก็เสียหมดอะทุกอย่างตอนนี้ omen เราก็ลองหาเหลี่ยมอะไรสักอย่างทำเวลาสับก็ยืนห่างๆหน่อยอันนี้เรารู้อยู่แล้วครับไม่มีฟิกไม่มีทางเข้าถึงตัวเราอยู่แล้ว omen หัวร้อนมากอะตอนเนี้ยร้อนมากแบบจะเอาผมคืนให้ได้อะดูดิผมอยู่ไหนมันอยู่นั่นอะ เราเน้นพุ่งตีพุ่งตีเอานะพุ่งตีพุ่งตีเนี่ยเทนก็จะมาฟิกไถ่มั้ง ดูอาการละ <laughs> omen หัวร้อน
一の型。禰豆子ちゃんは
คือตอนนี้ผมแรงมากใครเข้ามาหลุดเดี่ยวมาเจอผมนี่คือโดนแน่ๆนะครับผมแรงจริงๆตอนนี้
俺が守る。
ต่อให้เป็น omen ด้วยถ้าหลุดมาเดี่ยวๆกด skill สองหลบลูเมียนะ เขาจะ flick ไถหรือเปล่าระวัง โฟกัสป้อมหน่อยก็ดีนะโฟกัสป้อมนิดนึงสลิมเพราะว่าแบบมันผมตียากอะถ้าผมตีแล้วมันมีติดโดนเนี่ย โอเคเกี่ยวไว้ให้โอเคได้ omen ละเดี๋ยว flick ไปเอา mage ให้ โอ้ยเบสโดนป้อมเหรอวะโทษว่ะ ออกไม่ทันป้อมจ่อเลย แต่ได้ขวาได้ลูเมียได้ omen คีร่าบีบบนเอากลางก็ได้เพื่อนโอ้แต่ creep กลางต่ำว่ะ ลองลองดูมีหน้าหน่อยลองดูมีหน้าหน่อยแล้วกันอย่าเพิ่งทิ้งกันนะรอรอดูถ้าเพื่อนยังพอเล่นไหวก็ดูเพื่อนหน่อย โอ้โหโดนว่ะผมก็โดนคีร่าก็โดน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรายังนำอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่อยากได้สามทางก่อนถอยก็ได้นะเล่นต่อไม่ไหวหรอกหรือว่าไหววะสลิมเรามีอะไรบ้างผมดูของก่อน สลิมยังไม่มีของกันเลยนาคอสเจ็ดพัน คีร่ามีแข็ง ผมว่าผมได้ดาบแดงผมจะออกกันซีซีข้างหนึ่งไม่ก็เคียว มาอยู่มาอยู่ดึงต่ำมาก็ได้เพื่อนดึงต่ำมาใจเย็นดึงต่ำมันน่าจะเอา dark แหละ
ป้อมเลนเรา
ไปรับเพื่อนหน่อย
ถูกโจมตี
มีหน้ารับเยอะจัดเราต้องรับเพื่อนนะเว้ยเมื่อกี้เพื่อนโดนเยอะมาก ปล่อยเพื่อนโดนอย่างนั้นไม่ได้โอ้โดนแล้วว่ะเวลาของ omen มาถึงแล้ว โอ้โดน ผมโดนละ อันนี้จะทำนะเอาหน้าเช็คพุ่มอย่างนี้คือมั่นผมมั่นใจเกินไปตอนเนี้ยคือแบบไม่ได้กลัวมาแล้วอะ omen อะกดแบบจนแบบกดจนเละอะอันนี้คือผมประมาทไป โทษเลยครับขอโทษเลยตอนนี้ โอ้ omen แม่งจองร้ายจองขาวแล้วตอนนี้แค้นแค้น ไม่เป็นไรครับพลาดกันได้เออมันมันมันแค้นผมแล้วครับอันนี้ผมไม่ละเอียดเองนะแบบมั่นใจเกินไปหน่อย เอาใหม่เอาใหม่ สิบสี่นาทีแล้ว dark อยู่กับคีร่าโอเคค่อยปล่อยตอนรู้แหละผมว่าเขาน่าจะเล่นเป็นแหละป่าเราอะ ค่อยปล่อยตอน dark จะเกิดอะ ปล่อยเลยตรงข้าม ได้ป่ะ omen ไม่ไม่ต้องตามสุดนะมันเสีย flick ก็โอเคละมันไม่ไม่มี flick จับก็โอเคละเราจะได้รู้ระยะมัน
雷の呼吸一の型。
dark เกิดบนว่ะ เดี๋ยวเราค่อยปล่อยล่างก็ได้
雷の呼吸
หมดเวลาค่อยปล่อยครับดึงดึงจนหมดเวลาค่อยปล่อยก็ได้
一の型。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพื่อนๆว่าเวลาได้ dark มาให้ปล่อยเลนตรงข้าม dark นะครับเวลาได้ dark อ่ะ ปล่อยเลนตรงข้ามก๊อตนะ
เรียก Dark Slayer
เนี่ยอย่างเงี้ยคือเราปล่อย dark สวยมากมันก็ต้องเอาคนมารับ dark คนหนึ่งแล้วเราก็เปิดเรามีสิทธิ์เล่นหน้าคองห้าสี่เงี้ย ยังไงก็มีสิทธิ์ชนะเยอะมากถ้าไม่บวกพลาดจริงๆอ่ะยังไงก็ไหวนะตอนนี้
一の型。
คองจะเกิดยี่สิบแล้วเพื่อนได้ดีนะ
雷の呼吸。禰豆子ちゃんは俺が守る。
ดีๆนะดีๆนะ
雷の呼吸、
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
一の型。
น่าจะเกิดแปดวิ
雷の呼吸、
เนี่ยดักดักพุ่มนี้คนหนึ่งดักพุ่มนี้คนหนึ่งได้ไหมแบบมันมาแล้วก็แบบทำเป็นเปิดได้เลยอ่ะแต่แบบถ้ามันมาแล้วลองโป๊กมันอ่ะโป๊กให้มันตกใจอ่ะ
一の型。
มันน่าจะมันน่าจะแทงอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวผมโฟกัสนาคอสให้นาคอสเป็นตัวเดียวที่มี punish เนี่ย แค่นี้มันก็แย่ง dark เราไม่ได้แล้ว เวลาเพื่อนๆจะจะจะเล่นอย่างเงี้ยทำแบบผมนะอุ้ยดึงเวอร์เกิน
禰豆子ちゃんは。
จบจบจบเวลาเพื่อนๆแบบสมมุติว่าเขาโซนคลองกันอยู่ สมมติว่าเขาโซนเนี่ยเพื่อนเปิดคลองเงี้ยแบบแล้วเขาบอกให้เราไปโซนอ่ะเราต้องเอาป่ามันคือผมโฟกัสนาคอสตัวอื่นไม่มี punish ก็โอกาสน้อยแล้วที่ที่มันจะ punish ชนะ ที่มันจะ punish ชนะคีร่าเราเข้าใจความหมายไหม คือถ้านาคอสจบก็จบแล้วไม่มีตัวไหนลาดได้แล้วเราต้องโฟกัสได้ถูกแค่นั้นแหละคือมันไม่ได้ตึงมากผมถึงแบบอธิบายได้อันนี้มันแค่ supreme หกสิบเจ็ดสิบ มันไม่ได้เยอะมากไงแต่ถ้าแบบ rank แบบร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมต้องเล่นเงียบแล้วเพราะว่าผมก็ต้องมีคนเก่งกับผมบ้างแหละเออแต่อันนี้คือผมก็ ทีมดีด้วยนะเออชิลเลย
หากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปหน่อยนะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ